สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องเกษตรกร ชาวสวนยางพารา วันนี้ช่อง JURAPORN LET'S GO จะพาพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร มาอัปเดตล่าสุด ราคายางพารากลางวันนี้
เปิดตลาดราคากลางยางพารา ประจำวันที่
30 ตุลาคม 2566 สำหรับราคายางแต่ละชนิดเป็นดังนี้นะคะ ยางแผ่นดิบ วันนี้เปิดที่ราคา 54 บาท 73 สตางค์ เมื่อเทียบกับเมื่อวันศุกร์ ราคาปรับตัวขึ้น 54 สตางค์นะคะ ยางแผ่นรมควันชั้น 3 วันนี้เปิดที่ราคา 57 บาท เมื่อเทียบกับเมื่อวันศุกร์ ราคาปรับตัวลดลง 24 สตางค์ค่ะ น้ำยางสดณโรงงาน วันนี้เปิดที่ราคา 53 บาท 90 สตางค์ เมื่อเทียบกับเมื่อวันศุกร์นะคะ ราคายังคงที่ค่ะ ยาง RC ไม่ต่ำกว่า 35% ประจำวันที่ 30 ตุลาคม 2566 กิโลกรัมละ 53 บาท 90 สตางค์ค่ะ ของกยท.ประกาศราคากลางเปิดตลาด ประจำวันที่ 30 ตุลาคม 2566 6 ยางแผ่นดิบคุณภาพดี ความชื้นไม่เกิน 3% ราคากลางอยู่ที่ 54 บาท 73 สตางค์ ยางแผ่นรมควันชั้น 3 ไม่อัดก้อน ราคากลางอยู่ที่ 57 บาท ยางก้อนถ้วย DRC 100% ราคา โรงงานเซาแลนด์ สาขาถ้ำพรรณรา ราคาประจำวันที่ 30 ตุลาคม 2566 เศษยาง ราคาเปิดอยู่ที่ 43 บาท ยางเครป เปิดอยู่ที่ 43 บาท ยางแผ่น เปิดอยู่ที่ราคา 47 บาทนะคะ โรงงานเซาแลนด์ สาขาบางกล่ำ ราคายางประจำวันที่ 30 ตุลาคม 2566 ราคาเศษยางเปิดอยู่ที่ 43 บาท ยางเครปเปิดอยู่ที่ราคา 43 บาท สำหรับยางแผ่นนะคะ เปิดอยู่ที่ราคา 47 บาทค่ะ เรามาดูราคายางของวงบัณฑิตกันนะคะ เริ่มจากสาขาขุนทะเล วันนี้วันที่ 30 ตุลาคม 2566 ราคายาง วันนี้ไม่ได้เปิดออกมานะคะ มีแต่ราคาฝากกับราคา วันนี้มีแต่ราคาฝากกับราคาล่วงนะคะ ไม่มีราคาสดค่ะ